ไหนวะ ได้อะไรกินวะ โอ้โห มาคุ้ยขยะเหรอ
แซ่บ
โอ้กินได้กินดอกบัวเว้ย อ๋อขนมกินนิดเดียว
มีแก้วมังกร
อ๋อ นะ ไม่ต้องเกาตูดด้วยเหรอ ไงลูก วันนี้ได้ ขนมผักแล้วก็นมมา ยังไง อร่อยไหมลูก ตอนนี้ก็กำลังกิน ดอกบัวคนเดียว ดอกบัวแซ่บๆจ๋อ นม อ๋อนี่ เทนมให้ นมใส่ได้ตกใจ จ๋อตกใจเว้ย อ่ะกินต่อ จ๋อกินนม อ่ะมาแล้ว ชุบชุบชุบเราวางไว้ให้เขาก็มาเอา <laughs> ยังไงลูก ชอบเหรอผักอ่ะ ชอบจังเลยนะผัก แต่กินผักแล้วทำไมมันอ้วนขนาดนี้วะ กินผักแล้วมันอ้วนอ่ะ ตามจริงกินผักมันต้องผอมดิลูก อันนี้กินผักดันอ้วนเฉยเลย <laughs> หมามากิน <laughs> ให้น้องกินลูกให้น้องกิน นะ อีแหลมอีแหลมกินนมเว้ย กินนมจ๋อนะอีแหลม แหลมกินนมจ๋อ แซ่บๆ อร่อยไหมลูก นะ รู้จักแบ่ง อีแหลมกินบ้างเว้ย นะ โอ้ยแหลมกินนมเก่งว่ะหมดเลยนะ โยมทั้ง แมวทั้งหมาเอา นะไก่ก็ ตากฝนคุณโยมเดี๋ยวจะไปดูช่วยไก่น้อยเพราะว่า เดือดร้อนอยู่ ยังไงอร่อยไหมลูก นะ มองดูเนี่ยมันจะกินอะไรประมาณนี้มั้ง <laughs> จ๋อ กินว่าลูก แหลมกินหมดเลยเว้ยแหลม โอ้โห อร่อยโยมเลย อร่อยจริงๆ อร่อยมากมาย ว้า ผักแซ่บๆ ผักแซ่บๆ โอ้ย <coughs> สุดยอดเลย กินผักนี่ ต้องยกให้จ๋อนะ เป็นพรีเซนเตอร์นะ เป็นพรีเซนเตอร์ผัก <laughs> นะ อ่ะ กินดอกบัวต่ออีก เออ เอา โอ้ย จ๋อ จ๋อ นั่งเท่จังเลยเว้ย นั่งชันเข่าข้างนึง เออ เอา อร่อย แซ่บๆ <laughs> เอ้ย ไอ้ลิงอ้วน เอ้ย เกาหัวอีก <laughs> เอากินผักต่อ เออ เอา โอ้ย จะกินอะไรดีเนาะ เยอะจังเลย เออ เอา อมงอมมอมเลยนะ แม่ แน่นอนจริงๆ อร่อยไหมลูก จ๋อ นั่งเท่อยู่ นั่งไข่ย้อยๆ เลยนะ <laughs> กินไอ้นี่บัวนะ บัว อร่อยไหม ชอบจังเลย บัวเนี่ย โอ้โห ตีนจับไป <laughs> เกาขา เกาขา คัน คัน น้ำไม่อาบไปอย่างนี้แหละเอง นิสัย